กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ใน King of Fighter All Star นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคนะครับใน อี พี อี พี ที่สี่นะครับ อี พี แล้วผมจะได้สอนเทคนิคนะครับในการอัพค่าพลังให้ได้เยอะๆนะครับผมนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้เล่นใหม่มาเยอะมากๆนะครับในเกมเกมนี้ครับใครที่เป็นผู้ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเลยนะครับผม นะฮะถ้าเกิดว่าคุณมีสิ่งที่ไม่เข้าใจเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนนะครับให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับเทคนิคดีๆอย่างนี้นะครับผมใน อี พี ที่สี่เนี่ยครับคือผมเนี่ยได้คอมเมนต์ได้ดูคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับเรื่อง พี วี พี นะครับ ผมจะได้สอนวิธีเรื่อง พี วี พี กันเลยมาโอเคนะครับเรื่อง พี วี พี เนี่ยเป็นเป็นโหมดที่ค่อนข้างจะสำคัญอยู่พอสมควรเพราะว่ามันได้เพชรนั่นเองนะครับในการรีนะครับหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันได้เพชรประมาณ สองพัน กว่าๆเลยนะครับนะถ้าเกิดคุณอยู่ระดับสูงนะครับหรือระดับ top ของเซิร์ฟนะครับ คุณสามารถเปิด multi ได้สอง multi นะครับต่อวันนะครับนะในเฉพาะแค่ พี วี พี นะครับ แต่ในการโหมดเล่นการเอ่อโหมดเล่นอื่นเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ได้เพชรอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมจะมาสอนระบบ พี วี พี ก่อนนะครับนะเดี๋ยวค่อยสอนระบบอย่างอื่นนะครับโอเคเรามาดู พี วี พี กันเลยนะครับ พี วี พี เนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับระบบ พี วี พี ทีละอย่างเลยนะครับ พี วี พี อันแรกเนี่ยเป็น พี วี พี นะครับนะ เป็นเอ่อ เรียกว่าไงอ่ะเป็น เป็น พี วี พี แบบว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นสามตัวนั้นนะครับสมมุติว่าผมเล่นสามตัวนี้นะครับ คุณจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้อีกนะครับก็คือโดนตัดออกทิ้งหมดเลยนะครับคุณก็ต้องคิดดีๆในการใช้ตัวละครนะครับผมนะครับ แล้วก็ เทคนิคในการเล่นนะครับผมมีอยู่ไม่กี่วิธีหรอกครับนะก็เล่นเหมือน พี วี พี Real Time นะครับแบบว่า พี วี พี อื่นๆนะครับก็คือ การที่เราเอาตัวละครที่เก่งที่สุดนะครับสำหรับเรามานะครับนะมานะครับถ้าเกิดคุณมีค่า stat ที่มันเยอะนะครับคุณก็ยิ่งบวกคะแนนนะครับได้เยอะมากขึ้นสมมติว่าผมมีค่า stat นะครับผมเอาสามตัวละครนี้ลงอ่าสมมุตินะครับ ค่าพลังโดยรวมอยู่ที่แสนแปดนะครับคุณก็จะได้แต้มนะครับนะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหรือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอันนี้ผมจำไม่ได้ขออภัยนะครับนะอ่ามันก็อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับ มีค่า stat ที่น้อยนะครับอย่างอ่าสองตัวนี้นะครับสมมุตินะครับผม อ่าค่า stat โดยรวมอยู่ที่แสนสองคุณอาจจะได้ประมาณแสนสามหรือแสนสี่นะครับผม ถ้าเกิดยิ่งค่า stat เยอะนะครับในการบวกขึ้นในการบวกคะแนนก็จะเริ่มน้อยลงนะครับนะมันก็จะไม่ได้บวกตามค่า stat นะครับนะ โอเคนะครับ ยิ่ง stat เยอะนะครับ stat รวมเยอะเนี่ยยิ่งได้คะแนนสูงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามใส่ของให้ให้ทุกตัวนะครับ เวลาแบบว่าเวลา ลงเอ่อ พี วี พี สู้กับบอทโหมดนี้นะครับ พยายามนะครับ ใส่ของให้มันครบๆนะครับ ต่อให้ตัวนั้นไม่ได้ใช้ก็ตามนะครับ โอเคแล้วเทคนิคในการเล่น พี วี พี อันนี้นะครับสำหรับคนที่ตัวน้อยนะครับ ผมแนะนำว่าให้เอาตัวละครที่เก่งที่สุดมาตัวหนึ่งนะครับ ผมจะเอาเป็นอ่าเซอินนะครับ แล้วก็เอาเป็นตัวละครสีเขียวที่มันกากลงขึ้นมาหน่อยอย่างอาเดลอ่าอาเดลนะครับนะ แล้วก็อ่าเชอร์มี่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเซอินตายเนี่ย เรายังมีตัวสำรองคืออาเดลนะครับ แล้วก็เชอร์มี่ เพราะว่า skill leader skill leader ของเซอินมัน เพิ่มพลังโจมตีให้กับสีเขียวไง อ่า ผมก็เอาตัวสีเขียวที่อ่อนกว่านี้นะครับผม หรือคุณจะไม่มีตัวละครอื่นแล้ว คุณเอาตัวละครอย่างเซอินนะครับ แล้วคุณก็เอาตัวละครสีทองมาก็ได้ครับนะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ จะทำให้เราอ่ะ save ตัวละครนะครับนะ ในการเล่นมากขึ้นนะครับ จะทำให้เราได้แต้มน้อยก็จริง แต่ว่าคุณมีตัวละครเล่นนะครับ ครบสามครั้งนั่นเอง สูงสุดสามครั้งนะครับ แต่คุณสามารถรีได้นะครับ ไม่จำกัดนะครับนะ รีได้ไม่จำกัด เสียแค่เสียแค่สิบเพชรนะครับผม อ่าสำหรับโหมดนี้นะครับผม อ่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือผมจะใส่ตัวละครอ่ะอย่างเซอินนะครับ อันนี้ผมไม่ใช้ผมใช้ดัตแล้วกันนะ ดัตเนี่ย skill leader มันเพิ่มให้เจ็ดบาทใช่ไหม ผมก็เอาเทอร์รี่นะครับ เป็น skill leader เพราะมันเพิ่ม กับสีเหลืองนะสี่สิบห้านะครับผม แล้วผมก็ใส่เอ่อเป็น สีเหลืองแบบกากๆอย่างเงี้ยไซคีผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะผมก็ใส่ไซคีอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วคุณก็ใส่การ์ดให้มันครบทุกตัวนะครับ เพื่อเพิ่มค่า stat โดยรวมนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยได้คะแนนเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นแต้มนะครับผม แต้มในการได้ของโหมดนี้มันได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับนะ ถ้าเกิดรีทีหนึ่งได้ประมาณ สองพัน สองพัน กว่านะครับผม คุณก็สามารถซื้อพวก แคปซูล ซื้อเอ่อซื้อพลังงานนะครับ แล้วก็คุณก็ซื้อพวกตานะครับคิสอ่าพวกนี้ได้นะครับ เอาไปแลกตัวละครได้ หรือคุณจะซื้อ memory ของคิส ก็ได้นะครับ แล้วคุณก็ซื้อตั๋วสุ่มนะครับหนึ่ง multi ได้นะครับผม อ่าโอเคสำหรับ พี วี พี สู้กับบอทแบบที่หนึ่งก็คือมีประมาณเท่านี้นะครับ โอเค ต่อไปแบบที่สองครับ เป็นแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับ แชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันจะต่างตรงที่อีกอันหนึ่งตรงที่ว่าอันเนี้ยมันสามารถลงได้เรื่อยๆนะครับ ไม่จำกัดตัวละครนะครับนะ แต่ ใน แต่ใน division นะครับนะ มันจะจำกัดตัวละครนะครับ สมมุติว่าคุณสามารถเล่นได้แค่สาย balance กับโจมตี หรือสาย balance กับป้องกัน หรือป้องกันอย่างเดียว balance อย่างเดียวหรือโจมตีอย่างเดียวนะครับผม แล้วแต่ Division ที่คุณอยู่นะครับ สามารถดู Division ได้ตรงนี้นะครับผม Division ผมอยู่ Division สี่นะครับ Division มันจะบ่งบอกว่าเราอ่ะเป็นตัวละครที่ค่า stat โดยรวมเยอะแค่ไหนแล้วอัตราชนะเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดคุณมีระดับเยอะนะครับ คุณก็จะอยู่ Division ที่สูงนะครับ แล้วคุณจะเจอนะครับคนเก่งๆนะครับไอการที่เราขึ้น Division สูงๆเนี่ย เราจะไม่มีผลต่อของรางวัลนะครับ เราจะเราจะเจอแบบพวกค่าพลังแบบสูงๆนะครับ แบบว่าให้มันเท่าเทียมกันนะครับผม อ่า อันนี้ผมอยู่ที่ระดับ หกสิบสี่ ของเซิร์ฟนะครับ ใน Division ที่สี่นะครับผม ผมก็ไม่ได้อยู่ระดับที่สูง แต่ผมพอพออยู่ในนะครับ ระดับต้นๆของเซิร์ฟได้อยู่นะครับผม พอแบบพยุงไปได้นะครับ แล้วคุณสามารถเล่นโหมดนี้ได้ สิบ ครั้งนะครับผม อันนี้มันจะต่างตรงเอ่ออีกแบบหนึ่งตรงที่ว่าอันเนี้ยมันจะรีนะครับนะเพชรยี่สิบเพชรยี่สิบเพชรนะครับยี่สิบ ruby นั่นเองนะครับ ต่อหนึ่งครั้งนะครับ มันจะรีแพงกว่าอันนั้นนะครับ อันนี้นะครับความแตกต่างตรงที่ว่าในการเล่นเนี่ย อันนี้มันจะจบไวกว่าอันนู้นนะครับ อันนี้มันจะลงมาสามตัวพร้อมกันเลยนะครับ คือไม่ได้ลงมาพร้อมกันหรอก มันสามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับ อันนั้นมันเปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับนะครับผม อันนี้สามารถเปลี่ยนตัวได้อย่างอิสระเลยนะครับผม แล้วก็เรื่องแต้มนะครับ แต้มอันนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เราสามารถแลกพลังงานนะครับ ที่มันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ สามารถแลกได้ทุกวันนะครับ อ่า แล้วคุณก็ถ้าเกิดคุณมีแต้มเยอะสามารถแลกนะครับการ์ดเซตนะครับหนึ่งหนึ่ง multi ฟรีๆได้เลยนะครับ คุณได้หกร้อยเพชรฟรีๆแน่นอนนะครับผม อ่า อันนี้คือแนะนำให้ผมซื้อทุกวันนะครับ มันจะประหยัดเพชรในการซื้อ เอ พี ไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ในการซื้อต่อวันเนี่ยนะครับผม อ่า ผมผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับระบบ พี วี พี ในเกมนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคในการขึ้น พี วี พี ระดับสูงๆนะครับ ในโหมด Championship นั่นเองคือโหมดนี้นะครับ อ่า สักครู่นะครับ คือโหมดที่ผมได้กล่าวเมื่อกี้นี้เองนะครับ อ่า คือโหมดนี้นั่นเองนะครับ ในการที่ขึ้น พี วี พี ระดับสูงๆเนี่ย คุณก็จะได้เพชรนะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผม อ่า เพชร คุณจะได้ค่า คุณจะได้รางวัลประมาณพันห้านะครับผม มันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ สามารถเปิดได้สอง multi นะครับนะ อ่า แล้ววิธีเทคนิคในการ เอ่อ ในการขึ้น พี วี พี ระดับสูงๆได้เนี่ย มีอยู่ มีอยู่วิธีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับผม ให้แนะให้คุณเนี่ยแนะนำให้เล่นด่าน Epic Quest นะครับผม อ่า ผมได้แนะนำนะครับนะ ได้ด่าเอ่อด่าน Epic Quest ไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วว่าให้เล่นนะครับ เพราะว่าเป็น เอ่อ เป็นระบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีมากๆ และของรางวัลดีมากๆนะครับผม แล้วของตอบแทนค่อนข้างดีนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง Epic Quest กันสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมได้อธิบายไปแล้ว Epic Quest มันก็เหมือนด่าน story นั่นแหละครับนะ แต่มันยากกว่า story เยอะนะครับ มันเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง story ที่หลังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกประโยชน์นะครับ หรือบอกของรางวัลที่ได้จากโหมดนี้กันนะครับทำไมถึงเล่นทำไมถึงต้องแนะนำว่าให้ต้องจริงจังกับโหมดนี้มากขึ้นนะครับ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ ของตอบแทนนะครับ มันได้เป็นแบบนี้นะครับนะ คือเหรียญนะครับนะ เป็นเหรียญสีทองนะครับ สามารถซื้อตั๋ว พี วี พี ได้ฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียเพชรนะครับผมอ่า ถ้าเกิดคุณทำตามที่กำหนดเนี่ย คุณจะสามารถนะครับ ซื้อตั๋ว พี วี พี ได้นะครับ ประมาณ เก้า ครั้งต่อเดือนนะครับจำว่า เก้า ครั้งต่อเดือนนะครับ คุณจะไม่เสียเพชรนะครับนะในการรีอีกเลยนะครับ หนึ่งรอบนะคือ หนึ่ง วันนะครับ แนะนำว่าให้คุณบริหารในการใช้อันนี้ให้เป็นนะครับ ให้เป็นนะครับผมนะจะทำให้เนี่ยครับจะทำให้เราอยู่ระดับต้นๆได้ยาวๆนะครับนะนะครับนะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ในเรื่องของรางวัลนะครับนะ อีกด่านหนึ่งก็คือด่านนี้นั่นเองคือ Epic Quest นะครับ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งครับ อี พี ที่ศูนย์มันก็เหมือนกันนะครับ ของรางวัลคล้ายกันนะครับ อันนี้จะได้หนึ่งร้อยนะครับ มันเหมือนกันเลยครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะครับ แต่อันนี้มันมีบอสแค่สามตัวนะครับ อันนั้นมีบอสสี่ตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาสอนที่หลังนะครับ แต่ผมจะมาแค่แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้คุณเล่นโหมดนี้ดีกว่านะครับ ปั้นตัวนะครับ ในการเล่นโหมดโหมดนี้ เพราะว่าเงื่อนไขในการผ่านด่านเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ในการผ่านด่าน Epic Quest ตามเงื่อนไขที่มันบอกนะครับ ถ้าเกิดคุณผ่านด่าน Epic Quest ทั้ง อี พี ศูนย์กับ อี พี หนึ่ง แบบว่าเคลียร์หมดเรียบร้อย แนะนำว่าให้คุณนะครับนะ เล่นด่านนี้ด้วยนะครับ แบบว่าเล่นตามตามเงื่อนไขนะครับ แล้วท่าไม้ตายสองท่าไม้ตายที่คุณกำลังหาอยู่ก็คือการ์ดท่าไม้ตายโอโรจินะครับ กับท่าไม้ตายแกนิตสามเกตมันก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่ะวิธีการหาการ์ดนะครับนะการ์ดท่าไม้ตายโอโรจิสามเกตมันอยู่ในนี้นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค สักครู่หนึ่งมันจะอยู่ใน quest นะครับผม quest นี้นะครับ แล้วก็น่าจะอันนี้นะ ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะครับผม เออ อยู่ไหนเนาะ เดี๋ยวขอหาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค หาเจอแล้วนะครับ เรียบร้อย ก็คือในนี้นะครับนะ อ่า ให้คุณเล่นด่านนะครับ หกจุดสอง นะครับ ก็คือด่านโอโรจิให้ผ่านนะครับ คุณก็จะได้นะครับนะ การ์ดเซต เอ่อ การ์ดท่าไม้ตายของโอโรจินะครับผม ท่าไม้ตายนี้มันดีอยู่มันดีอยู่นะครับมันดีกว่ามันด้อยกว่าเอ่อด้อยกว่าการ์ดโอโรจิสาม gauge แบบซินโดรมนะครับแต่อันเนี้ยมันสามารถได้ฟรีนะมันได้ฟรีจริงๆนะครับมันสามารถหาได้ฟรีนะครับแนะนำว่าให้คุณนะครับทำ quest หาการ์ดโอโรชิโอ้ยโอโรจินะครับผมในในนี้นั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นการ์ดแกนิตนะครับแกนิตนี่คือคล้ายๆโอโรจินะครับ อ่าสามารถหาได้ในนี้นะครับผมอ่าเราสักครู่นะครับอ่าหาได้จากในนี้นะครับนะ ก็คือถ้าไม่ตายสาม gauge ของแกนิตกับโอโรจินะครับนะสามารถสามารถหาได้ในนี้นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้เนาะสำหรับนะครับของรางวัลในการเล่นด่าน Epic Quest นะครับนะเป็นด่านที่ทุกคนมองข้ามกันนะครับส่วนใหญ่นะครับ โอเคนะครับเราเข้าเรื่องกันเลยนะครับเทคนิคในการ เล่นนะครับ พี วี พี ให้ระดับสูงๆเนี่ยผมได้บอกข้างต้นเอ้ยผมได้บอกเมื่อกี้แล้วนะครับว่าให้คุณเก็บเหรียญสีทองเอาไว้มาซื้อนะครับนะตั๋ว พี วี พี นะแบบรีนะครับไม่ต้องเสียเพชรนะครับก็คือเข้าไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็เข้าไปที่แลกเหรียญนะครับนะอ่าคือล็อกสุดท้ายนะครับแล้วคุณก็สามารถซื้อได้เลยนะครับอ่าคุณซื้อได้เลยนะครับอันนี้ผมสามารถซื้อได้นะครับแต่ผมไม่มีอันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเก็บนะครับรอบๆเอานะครับอ่าคุณซื้ออันนี้อย่างเดียวนะครับเก้าอันนะครับคุณซื้อได้หนึ่งเดือนต่อหนึ่งเดือนต่อสามชิ้นนะครับสามชิ้นต่อหนึ่งเดือนนะครับ ชิ้นหนึ่งมันจะมีอยู่สามอันนะครับมันสามารถซื้อได้สามครั้งเอ้ยสามครั้งนะครับแล้วคุณก็สามารถซื้อได้สามครั้งนะครับมันก็ได้เก้าชิ้นนะครับคุณก็สามารถรีนะครับ พี วี พี ได้เก้าครั้งนะครับต่อวันนะครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการเทคนิคในการเล่น พี วี พี นะครับผมแบบระดับสูงๆนะครับอันนี้คือเทคนิคในการเล่น พี วี พี นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้สอนนะครับการเล่น พี วี พี แบบลึกๆนะครับแต่ผมสอนประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณเล่นไปนะครับนะแล้วคุณเนี่ยถ้าเกิดผมสอนเทคนิคการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะ ไอ้นั่นไปหน่อยนะแบบ เออ มันค่อนข้างจะไอ้นั่นไปหน่อยคือแบบว่า ทุกคนเล่นได้กันอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าแบบนั้นผมก็ไม่สอนดีกว่านะครับในการเล่น พี วี พี เพราะว่าทุกคนเล่นกันได้เล่นกันได้อยู่แล้วแหละนะครับผมอันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีแบบว่ารี แบบว่าเล่น พี วี พี ให้มันระดับสูงๆนะครับผมโอเคก็คลิปก็ประมาณนี้นะสำหรับ เทคนิคนะครับใน อี พี ที่สี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกนะครับใครที่อยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ